สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่LisaWayนะครับ สวัสดีครับเชิญครับนะฮะเชิญมาเจอกับคอนเทนต์ของเต้าลิสและผองเพื่อนอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าก่อนจะเข้าคลิปกันนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ที่บริจาคคลิปมาให้นะฮะอันนี้เป็น footage นะครับของแฟนๆจากช่องอภินิวส์นะฮะ
พี่นัทมนพี่นัทมน
ซึ่ง อ๋อชื่อว่าพี่ณัฐมนนะฮะก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตหยิบยืมนะครับ เอาฟุตนี้แหละจากอภินิวส์เนี่ยมาฝากเพื่อนๆใน LisaWay กันด้วยนะฮะโอ้โห จะเห็นได้เลยว่าบรรยากาศคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นนี่สุดยอดมากนะฮะอันนั้นคือตู้คอนเทนเนอร์ที่มีคำว่าแบ็คพิงแล้วเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมฮะหรือว่าคือรถแห่เทียนพรรษาเหมือนบ้านเราฮะแหม่
ใช่เพราะว่าลิซ่าไงนางสงกรานต์
อ๋อ น้องเป็นนางสงกรานต์ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยโอ้โหสนุกสนานมากมายนะครับขนาดเห็นแค่จากในคลิปเนี่ยยังรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหเดือดดาลจริงๆนะฮะแล้วต้องบอกว่าโชว์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะพิเศษกว่าที่อื่นๆตรงที่มีลูกเล่นต่างๆนานามากมายอาทิเช่นตู้คอนเทนเนอร์ที่วิ่งได้ตะกี้นะฮะก็จะมีรั้วนะฮะสี่มุมเลยปกป้องป้องกันนะฮะกันสาวๆหล่นลงมาด้วยเผื่อจะซุกซนไง
นางสงกรานต์ ที่พีคคือแชยองอยู่คันเดียวกับหนูลิสคือซนหนักมากแล้วก็ทำท่าแบบ My Heart Will Go On แบบเหมือนอยู่หน้าเรือ กางปีกกันด้วยก็กรี๊ดแบบวีดกันแตก
อัน นี้ต้องไปหาหนังเรื่องไททานิกดูกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็จะบอกว่าจะมีแจ็คกับโรสนะฮะ ซึ่งก็ต้องดูว่าแชยองเนี่ยจะเป็นแจ็คหรือเป็นโรสนะฮะ
เอาน้องลิสอยู่ข้างหน้าน้องลิสเป็นรถแน่แล้ว
เห็นไหมแล้วเราจับ ship เห็นไหมทุกอย่างมันดูเข้าไปกันหมดนะฮะ
เดี๋ยวนั่นรถแห่หรือเรือ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่รถแห่นะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่ก็เป็นที่ประเดิมเพลง
ใช่เรือไหม
Flower ของพี่จีซูเขาด้วยเนาะ
อย่าเพิ่งนี่
จะเห็นได้ว่าเต้าลิสเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเจ้าของเพลงไปแล้วนะฮะ
คือ Flower นี่เพลงพี่ซูหรือเพลงลิซ่า
ก็กำลังสงสัยอยู่ถึงบอกไงว่าตอนนี้เต้าลิสของพวกเราเนี่ยเป็นเจ้าของเพลงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เพราะว่าทำการเต้นนะฮะเรียกได้ว่าพี่จีซูต้องหันมามองกันเลยทีเดียว
เต้นนำพี่ไปแล้ว
จะบอกว่าเอ๊ะหรือว่าลิซ่าจะมีส่วนในการออกแบบท่าเต้นหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็คล้ายเซิร์งไทยอยู่
เพราะว่าดูคล่องแค่เอาอีกแล้วเข้าเรื่องเซิร์งอีกแล้วนะฮะโดนแซวกันอีกแล้วเนาะซึ่งบอกว่าลิซ่าก็ทำออกมาได้
ยังไง
perfect น่ารักตามสไตล์ของน้องเนาะก็เต้นกับพี่อย่างสนุกสนานนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศผู้คนเนี่ยคือไม่ได้เปิดเสียงคลิปให้ฟังนะฮะจะบอกว่าเสียงตะโกนเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกอีกแล้วนะฮะคือทุกคนจะมีเสียงประมาณนี้เดี๋ยวให้อากิฟสาธิต โอ้โหขออภัยนะฮะทุกคนสงสารหลายๆคนเลยใครใส่หูฟังเนี่ย
เหมือนไหม
ก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้าใครแบบนั่งอยู่ในบ้านแล้วดูคลิปนี้พ่อแม่นั่งทานข้าวอยู่ในครัว
เคยมีที่บอกพ่อแม่ตกใจ
อ่ ก็อาจจะเกิดการตกใจขึ้นได้ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะ
กด unfollow แล้วนะตอนเนี้ยประมาณ10,000กว่าคน unfollow แล้ว
<laughs> ขอโทษครับขอโทษครับ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศก็สนุกสนานนะฮะแล้วก็น้องเห็นมีชุดเลสซิ่งอีกแล้วนะฮะเป็นชุดนักบิดสาวเจ้าประจำนะฮะ
ถูกต้องแต่ว่าสำหรับชุด pole dance เป็นชุดใหม่สีดำเซ็กซี่เล่นใหญ่
พูดถึงช่วง pole dance กันหน่อยต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะฮะที่เขามีการเก็บคลิปช่วง pole dance มาฝากด้วยโอ้โห
ก็คือ แอดกิฟถามแล้ว pole dance เป็นไงคะส่งคลิปปึ้ม <laughs> แล้วมีอะไรพิเศษคะส่งคลิปปึ้มคือแบบโอ้พี่มนคือเก่งมากแล้วพี่มนบอกว่าทุกอย่างเนี่ยต้องรอลุ้นให้ลูกจองตั๋วให้แล้วก็ต้องลุ้นจับฉลากก่อนพี่มนบอกว่าเหมือนให้เบอร์ให้อะไรเขาไปเขาจะเป็น random เองว่าเราได้หรือเปล่า
ใช
ได้ปุ๊บแล้วค่อยได้มีสิทธิ์ซื้อตั๋ว
่ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่ามีเงินเนี่ยก็ไม่สามารถจะดูคอนแบ็คพิงที่ญี่ปุ่นได้นะฮะมันเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์บัญญัติต่างๆนานาเยอะแยะมากมายแล้วก็อย่างที่บอกว่าฟุตภาพเนี่ย
โหโหดมาก รู้แล้ว
ก็ลำบากเหมือนกัน
ต้องไปวัดโคมแดงก่อนอธิษฐานไหว้ให้ดีแล้วก็ ขอให้ได้ซื้อตั๋ว
ประมาณนั้นแหละฮะกับคลิปนี้เดี๋ยวไว้อัปเดตกันใหม่คลิปหน้าทุกคนขออภัยกับเสียงแอดกิฟที่ตะโกนเรียกเต้าลิสด้วยนะฮะ อาจจะดังไปเล็กน้อยแต่ว่าก็เข้าใจได้นะฮะแฟนคลับทุกคนเป็นแบบนี้กันหมดนะฮะ
ใช่งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะอาริงาโตโกซุมา
ไม่รู้จะเล่นมุกอะไรงั้นก็สวัสดีครับคุณอยู่กับแอดลูเพิร์ตเช่นเคยนะฮะ
เอ้า ฝรั่งเฉย อย่าเพิ่งดิเราไปญี่ปุ่นมีชื่อญี่ปุ่นปะเราอะ
เราต้อง ไม่มีฮะมีชื่อลูเพิร์ตชื่อเดียวเลย
อีคิวปะ
ไม่ใช่นั่นพระ
ชินจัง
ไม่ใช่นั่นโชตูดโชก้นนะฮะ
อะ
โอ้โหใครที่อยู่ถึงท้ายคลิปนี่แปลว่าคุณสุดยอดมากนะครับแฟนพันธุ์แท้ของเพจเราจริงๆไปแล้วสวัสดีครับ
โคนันน่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคไม่มีโคนนั้นจ้า